ก็สวัสดีนักเรียนนะครับ ก็หลังจากที่เราได้รับโครงงานไปแล้วเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงงานของประจำวิชาดิจิตอลเนาะแล้วก็เป็นวิชาพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นวงจรนับเลขถูกต้องเนาะนะครับครูแจกจ่ายให้เราได้ออกแบบลายเนี่ยนะครับ หลายๆ คนได้ออกแบบลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกต้องนะครับ ส่วนใหญ่ถูกต้องเลยนะครับ แต่จะผิดกันตรงที่เราเอาค่าที่ต้องการให้มันแสดงเนี่ยนะครับ เรากลับไปซ่อนมันเนาะ และค่าที่เราไม่ต้องการเนี่ย หรือที่เราไม่ต้องการจะเห็นมันเนี่ยนะครับ กลับกลายเป็นว่าเราเอามันออกขึ้นมานะครับเนาะ มันควรจะเป็นค่าที่เหมาะสมนะครับ โดยค่าพวกนี้นะครับ เราก็ต้องมาดูเนาะว่าตอนเราลงอุปกรณ์เนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องโฟกัสค่าอะไรนะครับ อย่าง อาร์ สิบห้า สิบหก เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราลงอุปกรณ์ไปตามค่าพวกนี้นะครับ เราไม่มีทางที่จะรู้เลยว่าไอ้ อาร์ สิบห้า เนี่ยมันคือค่าเท่าไหร่วะ สิบหก ค่าเท่าไหร่ อาร์ สิบ ค่าเท่าไหร่ ถูกต้องไหมครับ เราก็ต้องอะไรทำการที่อะไรเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนค่า R นะครับเอ่อเปลี่ยนค่า label เนี่ยนะครับไอตัวเลขเนี่ยเขาเรียกว่า description เนาะนะครับ หรือว่า string ถูกต้องไหมนะครับ เราต้องการที่จะโชว์ที่เป็นค่าเลยนะครับ โดยให้นักเรียนเนี่ยนะครับ เปลี่ยนหน่อยเนาะ เอาค่าที่เราต้องการที่จะหยิบตัวอุปกรณ์เบอร์ใดเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ ลงไปที่ช่องช่องนั้นเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนหยิบอุปกรณ์นั้นเนี่ยมาเปลี่ยน เอ่อ นะครับ เปลี่ยนค่าจากที่ต้องโชว์เป็นค่าพวกเนี้ยนะครับ โดยการที่นักเรียนไปคลิกที่อุปกรณ์นั้นๆนะครับ เนาะ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า edit property นะครับ ของใครเป็นภาษาไทยก็จะเป็นอีกคำพูดหนึ่งนะครับ จะเขียนว่าแก้ไขอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ นักเรียนก็ลองไปดูเนาะ หรือใครคลิกที่อุปกรณ์แล้วก็ Ctrl E ก็สามารถใช้ได้นะครับ นักเรียนคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยมาดูเนาะ ไอ้ อาร์ สิบห้า เนี่ย เราไม่ต้องไปแก้อะไรมัน ถูกต้องไหมแต่ค่า value เนี่ยนะครับ จะเป็นค่าที่เราต้องการให้มันโชว์ ถูกต้องไหมนะครับ แต่นักเรียนเนี่ยนะครับ ไปทำการกด hide มันหรือ hidden มันเนี่ยนะครับ hidden คือการซ่อน ซ่อนไอ้ห้าหนึ่งศูนย์เนี่ย เราซ่อนมันลงไป เราก็เลยไม่เห็นมัน ถูกต้องไหมกลายเป็นว่าไอ้ค่าบนที่เราไม่จำเป็นจะต้องเห็นมันเนี่ยนะครับ หรือ อาร์ สิบห้า เนี่ยนะครับ กลายเป็นว่ามันขึ้นมาแทนไอ้ห้าหนึ่งศูนย์ถูกไหมเราก็สลับกันเท่านั้นเลยนะครับเนาะ พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการกดโอเคนะครับ กดโอเคไปนะครับ ทีนี้ค่ามันกลายเป็นว่า ห้าหนึ่งศูนย์ กลับมาแล้วนะครับ เราต้องการโชว์แค่ ห้าหนึ่งศูนย์ เนาะนะครับ เราก็ทำการอะไร พอเรากดโอเคเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่ามันซ้อนกันนะครับ พอมันซ้อนกันเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำการคลิกเนาะ แล้วก็ drag มันขึ้นไป drag คือการลากนะครับเนาะ เราก็ลากมันขึ้นไปหน่อยนะครับเนาะ อ่ะ ให้มันอยู่บริเวณนั้นอะนะครับเนาะ นักเรียนก็แก้ไขให้ไปทุกตัวเลยนะครับ อ่า แก้ไขมัน ครับอ่าอันนี้เนาะอ่ะใกล้กันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ให้เรารู้ว่ามันคือค่าเนี้ยนะครับ ตอนเราทำแก้ทุกตัวเลยนะครับเนาะตัวอื่นก็เป็นเหมือนกันแก้ในจุดเดียวกันนะครับอ่ะเท่านี้เนาะถ้าเกิดเราแก้ทุกตัวนะครับ ค่ามันก็จะคงที่เนาะนะครับ เราก็สามารถปล่อยให้มันอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะทุกตัวมันถูกแก้ไขมันจะอยู่โยนไปด้านล่างนะครับเนาะไม่ใช่ว่าแค่ตัว R นะครับ ที่นักเรียนต้องทำการแก้ไขนะครับ เห็นไหมมันจะสวยขึ้นเนาะเราก็จะรู้และทราบแล้วว่าเราจะต้องลงอุปกรณ์ค่าอะไรเบอร์เท่าไหร่ไว้จุดไหนนะครับอ่าส่วน R jump เนี่ยนะครับ R jump เนาะ R jump เราใส่เป็น อาร์ เจ ก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องโชว์ค่ามันเนาะเพราะเราจะได้รู้ว่ามันเป็น R jump นะครับ หรือใครจะต้องการโชว์ค่ามันก็แล้วแต่นะครับเนาะเอาให้มันดูตอนเราลงอุปกรณ์เนี่ยไม่งงแล้วก็ไม่อะไรอ่าไม่ผิดเนาะนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ยมีสับสนแน่นอนครับ ส่วน ไอ ซี ก็เหมือนกันนะทำเหมือนกัน คลิกไปที่ ไอ ซี นะครับ คลิกขวา edit property นะครับ แล้วก็ทำการอ่า hidden อันบนเนาะ ยู สี่ เปิด hidden อันล่างนะครับอ่ะก็โชว์ค่าเป็น ไอ ซี เบอร์ สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง ขึ้นมานั่นเองนะครับอ่าก็ฝากนักเรียนไว้เท่านี้เนาะ